สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีพี่ๆด้วยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดเคาะหน้าจอให้หน่อย ฝากเคาะหน้าจอให้เราหน่อย สวัสดีทุกท่านเด้อ ค่ำคืนนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่า เราเดินทางกันมา ไกลมาก วันนี้เราเดินทางมาไกลมากอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ location นี้นะครับนะผมบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับ ที่ได้เข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับนะเป็นครั้งแรกของผมเลยนะทุกคน ที่เราได้เข้ามานะครับนะขอกำลังใจด้วยนะครับใครเข้ามาแล้วช่วยเคาะหน้าจอให้เราหน่อยนะครับนะ ฝากหน่อยนะสวัสดีครับเข้ามาแล้วทักทายกันก่อนเด้อสวัสดีเด้อสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมนะวันนี้เวลาเดิมนะครับนะ สองทุ่มครึ่ง นะครับนะมาเจอกับพวกเราเพจมัดรวมนะครับนะ ต่อนะครับนะ คืนนี้นะครับผมย้ำเลยนะครับนะหลังจากพี่ๆเพื่อนรับชมช่องนี้เสร็จนะครับนะเวลา สามทุ่ม ตรงนะครับนะเรามีแอปฟ้านะครับนะพิมพ์ภาษาไทยนะครับคนเป็นผีนะครับนะ คนเป็นผีนะครับนะ ย้ำนะครับคนเป็นผีนะครับฝากกดถูกใจให้หน่อยนะใครยังไม่ได้ติดตามให้เราด้วยนะครับผมนะกราบสวัสดีพี่เพื่อนทุกท่านนะครับวันนี้ผมย้ำผมบอกก่อนเลยว่า วันนี้ผมเดินเรามากันนะครับนะพี่นี่ เดินเข้ามาฝากกดเคาะหน้าจอให้หน่อยเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับ โอ้ยนี่เดินเข้ามาก็เจอเรือเก่านะพี่ที่นี่เหมือนจะเป็นแบบ
ระวังงูนะ
อะไรนะ
ระวังงูเออเดินไปเถอะ
งูเหรอ พูดปุ๊บชะงักเลย สวัสดีครับ ดูดิพี่เข้ามาเจอแต่แบบ เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮียบี
เมื่อกี้เห็นอะไรอ่ะ
เมื่อกี้กูเห็นอะไรวะเดี๋ยวก่อน บีไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เห็นอะไรใครเดินผ่านมาแบบ
เมื่อกี้เหมือนมีอะไรเดินผ่านหน้ากล้องไปเปล่าบี
ทำปีเลย
ใช่มึงเห็นเหมือนกูใช่ปะวะ
ไอ้เหี้ยขนลุกเลย
สวัสดีครับสวัสดีเข้ามาแล้วทักทายไปนะ
ไปทางนู้นดิไอ้ที่ทางขึ้นอยู่นู่น
มึงนำกูไปดิกูไม่เคยมา
ไอ้ที่มันรกด้วย
ก็มึง
กูไม่กล้าไปเลย
อ้าว
อู้นั่นไงกูบอกแล้ว
บีเสียง ข้างบนป่ะบี
ฮะ
อ่ะขอกำลังใจด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปยัง เขาเรียกว่าเป็นแม่น้ำนะครับทางที่จะเดินขึ้นไปยังบนบ้านนะบ้านนี้นะครับนะเป็นบ้านทรงไทยนะครับนะเก่าแก่เป็นร้อยปีนะทุกคนนะแล้วเขาเลื่องลือกันว่าที่นี่มีของเก่าของโบราณ เฮ้ย พี่ตอนนี้ผมยืนอยู่คนเดียวนะตอนนี้ผมยืนอยู่คนเดียวบีเดินไป ข้างนอกแป๊บนึง ตอนนี้ผมยืนอยู่คนเดียว มีเหมือนอะไรมันขยับ เฮ้ย
อะไร
บี
มาทางนี้
มึงดูอ้าวมึงไปไหนอะ
นี่อะไรขยับวะ
ไม่รู้ตอนแรกที่มึงก่อนมึงเดินไปเนี่ยมันมีเรือขยับอยู่
เออ
<coughs> จริงเดี๋ยวก่อนกูต้องโอ้โหกูข้ามเรือไม่ได้ของเก่าเหลือเกิน แล้วไม่บอกเราเดินไปทางนั้น
อ้อม
ไปทุกคนขอกำลังใจกดขอหน้าจอฝากกด เปิดกะโอ๊ยโอ้ยเฮีย
อะไร
เปล่ากูโดนชนนี่ เชี่ยเจ็บ ไป อ่ะสวัสดีนะครับเข้ามาแล้วทักทายกันก่อนนะครับ เฮ้ยนั่นศาลาเลยวะ
หน้าเรือนเปิดหน้าเรือนเลย
ไป
วัววัว
กูก็กลัวเหมือนกัน เห็นแล้วเหลืองๆก็หลีกเลี่ยงไว้ก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีเข้ามาแล้วทักทายก่อนเด้อ ขอส่องพื้นแป๊บนึงนะพี่นะ โอ้โหดูศาลาดิ พี่ดูศาลาดินี่ทุกคนดูศาลา นี่คือศาลาท่าน้ำ แต่รู้สึกว่า มันจะชำรุดมากเลยนะ ไป อ่ะฝากก่อนนะครับนะตอนนี้นะครับสวัสดี 1,100 ท่านนะครับพี่ๆเพื่อนนะครับใคร บี เฮ้ย มีเรือด้วยว่ะ
แล้วเสียงน้ำอะไรอ่ะ
เสียงน้ำอะไรมันไหลวะเฮ้ย
เฮ้ย
บี เสียงประตูอะ เสียงมันมาจากประตูอะ
ลมป่ะ
กูก็ไม่รู้ มึงก็พากูมาเนี่ยอ่ะขอกำลังใจนะครับพี่เพื่อนนะครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนบีบอกเขาหน่อย
อยู่บ้านทรงไทยค่ะ
หมู่บ้านทรงไทยแล้วเรา ที่นี่ประวัติเป็นมายังไง
ประวัติ ถามประวัติอีกแล้วก็ไม่รู้
คนดูเขาจะถามตลอดและเดี๋ยวเพราะถ้าเราไม่บอกเดี๋ยวเขาก็จะถามอยู่อย่างนั้น
พอเมื่อคืนกูบอกมึงก็บอกว่าไม่บอก กูเห็นในคอมเมนต์อยู่นะพิมพ์บอกมันก็บอกว่า พิมพ์อยู่นั่นแหละ เหมือนคัดลอกวางคัดลอกวางอ่ะ บอก
มันก็จะขึ้นทีๆนะทุกคนนะอ่ะพี่เพื่อนค่ำคืนนี้ขอกำลังใจสวัสดี 1,500 ท่าน ตอนนี้ใครที่เห็นเราตอนนี้นะคนกดถูกใจยังไม่เห็นคนกดถูกใจให้เราเลยนะพี่นะฝากกดถูกใจให้เราหน่อยเดี๋ยวเราจะพาพี่เพื่อนขึ้นไปผมบอกไว้ก่อนเลยว่าที่นี่ผมมาเพียงครั้งแรก ไม่เคยมาก่อนเลย
แจ้งไว้ก่อนว่าที่นี่เป็นบ้านทรงไทยนะคะที่คือเขามีเจ้าของนะแต่เจ้าของเขาไม่กล้า คือไม่กล้าขึ้นมาอยู่ขึ้นมานอนอะเอาง่ายๆ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเขาขึ้นมานอน ขึ้นมาอยู่อะไรเงี้ยจะมีพบเจอเสียงหรือว่าเห็น คนเดินไปเดินมาใส่ชุดโบราณ
แล้วได้ยินมาว่าเขาบอกว่าที่นี่นะมีเครื่องดนตรีไทยเก่าๆเยอะมากคือเป็นของโบราณแล้วเป็นของเขาเรียกว่าอะไรอะพี่ของมีครูอะทุกคนนะของเกี่ยวกับพวกเครื่องดนตรีไทยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวลองไปรับชมแล้วดูพร้อมกันนะครับพี่นะว่าค่ำคืนนี้พวกเราจะเจออะไรนะครับนะ
ใช่
ไป เริ่มเลยแล้วกันไป พร้อมแล้วเว้ย แป๊บนึงหายป่วยยังไงเมื่อวาน
หายแล้วหน่อยอัดยามาแล้ว
หายแล้วนะ อัดยามาแล้วคืนนี้ เฮี้ยนแน่นอนนะทุกคนนะสวัสดีครับสวัสดีใครเข้ามาแล้วขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับพี่นะขอบคุณนะครับนะแล้วอย่าลืมด้วยนะพี่เพื่อนๆนะครับไฟที่จะสว่างแบบนี้นะครับดวงไฟชัดเจนแบบนี้นะครับนะไฟฉายของเรานะครับนะแล้วก็แป๊บหนึ่ง
อะไร
ไอ้ที่มึงไอ้นั่นอยู่ไหน
อะไรวะ
โถลืมอีกแล้ว นี่ แป๊บหนึ่งก่อนเราจะเดินนะทุกคนนะฝากหน่อยนะทุกคนพอดีว่าเรามีสินค้าในตะกร้าเป็น แก้วน้ำเย็นตินี่รู้สึกว่าข้างในนี้ใส่น้ำมาใส่น้ำแข็งประมาณ4วันแล้วยังไม่ละลายเลยทุกคน4วันแล้วนะ ไฟฉายนี่ผมชาร์จแบตมาวันเดียวอยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะ
ใช่เหรอ
ขอบคุณนะครับแล้วถ้าใครอยากมีแบบเรานะครับนะดูที่ตะกร้าของเรานะครับขอบคุณที่ support เรานะครับใครอยาก support เราดูที่ตะกร้านะครับนะขอบคุณครับวางได้ อุ้ยเฮียอะไรกัดหน้ากู ไป
เฮ้ย นี่
อะไร
หน้าผากมึ
ทำไม
งตบเลยให้กูตบปะล่ะ
ไม่ทันแล้ว
โอ้ยเลือดเต็มหน้า
อะไรนะ
เลือด
ว่าแล้วไม่กัดไม่หยุดแล้วไม่ซื้อกอยอมาด้วยไปทุกคน งั้นผมตบหน้าตัวเอง
ดีนะเมื่อกี้ไม่ตบให้
<laughs> ขายของเฉยอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับก็ถ้า อยากมีเหมือนกันเห็นไฟอยากส่องทุกคนทำได้นะไม่ใช่ว่าจะมีแค่พวกเราที่ทำได้ทุกคนก็ทำได้
โคตรน่ากลัวเลย
บอกก่อนเลยว่า
ตรงนี้มีสุสาน
บี ประตูเปิดอะไร
เฮ้ยเหี้ยกูนึกว่าเหยียบงูไอ้สัส
งูอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ประตูเปิด มึงดูดิ
กูกำลังให้ดูว่ามีสุสานด้วย
สุสานอะไรวะ
นี่ไงเจ้าของ
นั่น
นี่เห็นปะ
เฮ้ย
เจ้าของ
แล้วสุสานนั้นอยู่เนี้ย
เขามีในบ้านไง
เป็นสุสานส่วนตัวใช่ปะ
ใช่เจ้าของเลย
แสดงว่าเขาต้องรวยมาก
นั่นแหละเขาห่วงด้วย
ไปเป็นญาติเขา
บอกไว้ก่อน
ใช่เหรอห่วงด้วยใช่ไหม
ใช่
สองพื้นอีกแล้วพากูระแวงหมดเลยเนี่ย
จริงกูระแวงดิ
เดี๋ยวก่อนบีตอนที่
ตกใจเลยเมื่อกี้
กูพูดอยู่ประตูเปิด
ประตู
ประตูเปิด
มันเปิดมันลมมันพัดหรือเปล่า
ไม่ใช่ลมนะเว้ย มึงดูเหงื่อกูดิหน้ากูนี่น้ำเต็มไปหมด อะไร
หรือว่ากูเหยียบแล้วมันสะเทือนวะ
ไหนลองเหยียบใหม่ดิ
ไม่
ไม่ใช่แล้วเดินไปเลย
อ๋อสะเทือน
เฮ้ย
เฮ้ยไม่สะเทือนอีกแล้ว อ้าวไอ้ที่อะไรวะ
ไป
เนี่ยสะเทือนไอ้ข้างนี้สะเทือน
เฮ้ย เนี่ยมึงเหยียบแล้วมันสะเทือน
ข้างนี้สะเทือนน่ะเห็นไหมน่ะสะเทือนสองทีเลย
สองทีแต่กู ยังไม่ได้สัมผัสเลยนะเว้ยบี กูยังไม่ได้สัมผัสเลยนะเว้ย ขึ้นข้างบนกันดีกว่า
เหี้ยทำไมกูได้ยินเสียงอะไร
อะไร ทำไม
เสียง
เสียง เอาดีๆ
จริง
พี่เพื่อนตอนนี้บี
นั่นไง
แต่ตอนนี้กูได้ยินแล้วบีกูได้ยินแล้ว
กูได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
เหี้ยมึงจะมาชี้กูเหี้ยอะไรอะไรได้ยินอะไร
ปากกูเสียว
กูบอกแล้วว่ากูได้ยิน
เสียงมันแปลกๆเฉยแหละ
มันไม่เคยได้ยินเสียงนี้ไง
ใช่
โอ้ย
บี ไปเดินเข้าไป เดินขึ้นไปเลย รอกูด้วยดิ
อุ้ยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
รอกูด้วย รอกูด้วยรอกูด้วย ไอ้บีประตูปิด
อะไร
มึงปิดเหรอ
ไม่ได้ปิดปิดอะไรอ่ะ
เอ้า มันปิดได้ไงอะ แล้วกูกำลังจะเดินขึ้นไปมันปิดใส่หน้ากูเลย ไม่มีอะไรใช่ไหม ไปทุกคน โป่งโป่งโป่งอาจจะเป็นลมพี่อาจจะคิดเองเดี๋ยวนะบีเขาบอกว่าบนบ้านเนี้ย ไม่ธรรมดานะเว้ยแล้วมีของเครื่องของเก่า
ใช่
หลายอย่างแล้วมีรูปครอบครัวเขาอยู่ด้วยใช่ไหม
ข้าวของเครื่องใช้ ใช่
ไปพี่เพื่อนนะครับขอกำลังใจขอหน้าจอให้หน่อยนะครับพี่นะ ฝากหน่อยนะพี่นะไม่เห็นมีอะไรเลยพี่ใจเย็นนี่ผมเพิ่งขึ้นมา
เนี่ยไม่เห็น
โอ้โห
ห้องนี้โอ้ยภาพโคตรเก่า
ห้องนี้มีอะไรวะ เฮ้ยมันมีรูปเขาด้วยอ่ะ มีรูปเขาด้วย
ห้องนอน
อะไรนะ
ห้องนอนห้องนอน
ใช่เหรอ
ใช่
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในห้องนอนเว้ย เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย มีประตู
ไอ้เหี้ยเปิดดิ
ใครอะ พี่ผมจะบอกว่า ไอ้กระจกอันเนี้ย กูเคย เชี่ยมันเก่ามากเลยนะเว้ยกระจกเนี้ย
เคยอะไร
กระจกเนี้ยเฮ้ย เฮ้ย
เหี้ยไอ้แหน
มีประตู
หน้าต่าง
เออหน้าต่างกูพูดผิดเฮียล้วนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยบี เฮ้ยมึงใครอะ เดี๋ยวก่อนนะ ที่นี่ ก่อนเดินขึ้นมามึงขอเจ้าของบ้านเขายังเนี่ย
ขอเจ้าของขอแล้วไงโทรขอ
แล้วที่เนี่ยเขาอนุญาตไหม
ที่นี่ไม่รู้อ่ะจะขอเขายังไงที่เนี่ย
ชิบหายแล้ว
ก็ขอโทรขอเขาแล้วไง
พี่
เอ้ย
เจ้าของบ้านอนุญาตไหมครับ
ไอ้แนท
บี มึง กูอยู่เฉยกูยังไม่ได้เดินเลย กูอยู่นิ่ง
โอ้โหภาพเก่ามาก
อะไร
ภาพ
ภาพโอ้โหทุกคน
เฮียส่งเยอะ
เป็นภาพของ ที่นี่นะพี่นะ ผมส่องให้ เฮีย
ตกใจ
เอ้ยตู้
เฮียอะไรวะ
กูตกใจ ตู้
เปิดได้ปะวะ
ของโบราณมากโอ้โหทุกอย่างเก่าหมดนะพี่
อุ้ยระวังนะระวังนะ
สัมผัสได้ปะวะ
ได้
กูลองดู โอ้ยครั้งหนึ่งในชีวิต
เออระวัง
ข้างในมีอะไรวะ
ระวัง
ครั้งหนึ่งในชีวิต โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยโอ้โห
บี
ไอ้เหี้ยมันปิดปุ๊บข้างในขยับปั๊บ
กูเห็นแล้วกูสตันอยู่เนี่ย มันปิดได้ยังไง
กูไม่รู้ กูไม่ได้ปิดนะไม่ใช่ไม่ได้ปิดกูไม่ได้ปิด
กูขนลุกเลยพี่ดูดิ
ปิดให้เขา
บีบอกบีไม่ได้ปิดผมก็อยู่ข้างหน้าประตูเลย
มันสองฝั่งจะปิดยังไงวะ
ใช่มันปิดพร้อมกันสองฝั่งถ้าบียืนอยู่ตรงนี้มันต้องปิดแค่ฝั่งเดียวพี่
แล้วข้างในแม่ง
แล้วข้างในของขยับเห็นต่อหน้าเลยพี่ผมไม่ได้
ปิดเปิด เปิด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 เฮ้ยเน็ต
ขยับไปไหนเลย เฮ้ยบี เดี๋ยว
เฮียได้ยินเสียงระนาด
แป๊บนึงบีเงียบบีเงียบ
ไอ้แนทกูได้ยินเสียงระนาด
บีมีเสียงระนาดว่ะ
เสียงมาจากตรงไหน
พี่เพื่อนๆตอนนี้ผมได้ยินเสียงระนาด บีถือกล้องดิ เดี๋ยวก่อน มึงขึ้นกับกูมาแค่สองคนนะเว้ย ตอนนี้มีเสียงระนาดพี่
อะไร
ได้ยินเหมือนกูใช่ป่ะ คือตอนนี้เราเดินขึ้นมากันสองคนนะเว้ยพี่
ได้ยินได้ยินเออ
แล้วมีเสียงระนาด เดี๋ยวกูตามเสียงไหม เดี๋ยวก่อนตอนนี้เสียงเงียบไปแล้ว สวัสดีครับ วิญญาณที่ดูแลบ้านหรือสัมภเวสีที่อยู่ที่นี่ครับ
เฮีย
ยังอยู่ใช่ไหมครับ เฮ้ยบี
เฮียเสียงใครกูเลย
เสียงใครอ่ะ
ข้างๆเนี่ยเฮียมันเข้าไปดูดิเน็ต
ใครครับ เฮ้ย
เฮียได้ยินเสียงข้างหูเลย
มีโต๊ะเก่าๆข้างในมีเหมือนเป็นหิ้งพระอ่ะแต่ไม่มีพระ
เฮ้ยเฮีย
หิ้งพระไม่มีพระเว้ย
กูได้ยินเสียงจริง
เดี๋ยวก่อนพี่ผมขอฟังผมไม่รู้นะว่าเสียงระนาดแต่ห้องอยู่ห้องไหน ผม
ไปได้ไปดูตรงหิ้งพระก่อนไปดูหิ้งพระก่อน
เฮ้ยมีธูปจุดไว้3 ดอก เหมือนจะไว้บูชาพระนะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูได้ยินเสียงตรงนี้อะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรเราเป็นอะไร ไอ้แนท ไอ้แนทเป็นอะไร เป็นเหี้ยอะไรเราเป็นอะไร
เฮ้ย บี เดี๋ยวกูได้ยินเสียงยี่ในหัว
เป็นอะไร อุ้ยได้ยินเสียงแล้วนะ
บี
ไอ้แนท อุ้ยข้างบนมีนี่ด้วยเฮ้ยทุกคน ไอ้แนทไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้แนทเป็นอะไร เป็นอะไร
ไม่ใช่
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย เงียบดิ
กูได้ยินเสียง
เอ้ย
ไอ้แนทเป็นอะไร
เงียบ
เป็นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงระนาดเนี่ย
ไอ้เหี้ยมันหัวกู
ได้ยินเสียงระนาดด้วยอะไรเป็นอะไร
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
เป็นอะไรเฮ้ยเหี้ยแม่งอยู่ตีได้สัตว์
ไอ้เหี้ยมันเข้าอยู่ในหัวกูอะ เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยไอ้แนท เฮ้ยไอ้เหี้ยเงียบดิ เสียงเหี้ยอะไรวะ กูได้ยินเสียงระนาด ได้ยินเสียงระนาด
นี่กูปวดหัวหมดเลย
ได้ยินเสียงระนาด
มันเข้ามาในหัวกู
ได้ยินเสียงระนาดเฮ้ยกูได้ยิน เฮียได้ยินเสียงขนลุกเลยสัตว์ขนลุกเฮ้ย ไอ้เหี้ยโอ้โหประตูแม่งเข้ามาแล้วไอ้เหี้ยแนทไอ้เหี้ยแนท แนทมึงลุกกันดิ ลุก ลุก
เสียงอยู่ในหัวกู
ลุกแป๊บหนึ่งเงียบ อุ้ย กูได้ยินเสียง กูพยายามฟังอยู่
กูไม่ลบหลู่
กูพยายามฟังอยู่ กูพยายามฟังอยู่ ไอ้แนทไอ้แนทกูกลัวไอ้เหี้ยไอ้แนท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 ไอ้เหี้ย กูเห็นตรงนี้
เรียกมันหยุดเลยหยุดหยุด
ไอ้เหี้ยเด็ก กูเห็นคนนั่งตรงนี้ กูเห็นนั่งตรงนี้ขอโทษโทษกูตบมือมึงเหรอขอโทษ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  กูเห็นคนนั่งตรงนี้
เดี๋ยวนี้ก่อนกูไม่ไหวอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ย2,800 ท่านโอ้ยฝากกูใจไอ้เหี้ย เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันมีตั้งแต่
ฮะ ไอ้เหี้ย
มี
มันมีประตู มันเปิดได้ไง
มันมีเสียงตั้งแต่เสียงมันมามันเข้าไปในหัวกูแล้วกู ควบคุมตัวเองไม่ได้บี
มันเสร็จยังไงมันเสร็จยังไงกูได้ยินอยู่ แต่ตรงนี้มันเงียบไปแล้ว ตอนนี้คือมันเงียบห้องนอนเมื่อกี้ไง
มึงมีห้องอะไรอ่ะ
แล้วมันเปิดได้อะ
กูไม่รู้กูพิงเฉยๆเฮ้ยเจ็บหัวมากเลย
เฮีย ทุกคน เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียเมื่อกี้กูเห็นห้องนู้นจริงๆนะ
เสียงใคร
กูเห็นห้องนี้
เสียงใคร
ห้องเนี้ย
เสียงใครวะ
ห้องเนี้ย
ห้องไหน
กูเห็นมีคนนั่งตรงเนี้ย
กูปวดหัวมากเลยห้องเนี้ย
ใส่จูงกระเบนเสียงจูง ใส่จูงกระเบน
อย่าเข้าไป
ใส่จวง
อย่าเข้าไป
ฮะ อะไร
เขาเลือกมึง
ไอ้
อะไร
เชิด
ใคร ใคร
อะไร
อยู่ใกล้ๆกูนะ
ใคร
เข้ามา
ใคร
ไม่เอา
เข้ามา
ไอ้เหี้ย
ฟังกูนะ
เชิด
ใครเรียกกู
เอาดีพี่
ถ้ามันช็อก
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
หลังจากกูจบซอน มึงเปลี่ยนเพจไอ้รันประคองมาให้ดีที่สุด
ได้
เขาเลือกมึง
เขาเลือกอะไรกูเขาเลือกอะไรกูเชิด
เฮ้ยเชิดไม่เอา
เออพี่ เขาเลือก
อยู่นิ่งๆหันหน้าข้างโน้น ตั้งสติไอ้บียืนข้างกู กูไม่ไหวบียืนข้างกู
ฮะ
ส่องให้กู เรามาช่วยกู
ทำอะไรอ่ะ
เขาเลือกมัน
เลือกอะไร
เดี๋ยวก็รู้
เชิดไม่เอานะ เชิดไม่เอา เชิดไม่เอาเฮียไม่ดี อย่า
ไม่จบตายแน่
เฮ้ยพี่
เชิด
เฮ้ย
เฮ้ย เฮียมือกูสั่น
มาเป็นก้อน
มือสั่น ใช่เหรอวันนี้ใช่เหรอจริงดิ เฮีย เชิดพอแล้วมั้ง
ไอ้รันเตรียมนะ จะจบแล้ว
เฮ้ยแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย
มึงทำใจอย่างเดียว
เชิดไม่เอาเฮียกูกลัวเฮ้ยเชิดกูกลัว
พยายามไว้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเชิดไอ้เหี้ย แล้วดูก็มีพ่อแก่ ไอ้เหี้ยเอ้ย
บี
เฮ้ย
ข้างหน้ากู
เฮ้ย
ข้างหน้ากู
เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย ใครอะ ใคร เฮ้ยใครนั่ง
เปลี่ยนเพจ
ใครนั่งเฮ้ย ไปออกก่อนออกไอ้เหี้ยกูออกไปเปลี่ยนเพลง
เร็วลุกก่อน
ไอ้สัตว์ โทรศัพท์ ไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ย ไปต่อที่เพจคนเป็นผีนะทุกคนเพจคนเป็นผีนะคะเพจคนผี เพจคนเป็นผี ขอโทรศัพท์หน่อยขอโทรศัพท์หน่อย เพจคนเป็นผี คนเป็นผีนะคะพิมพ์ภาษาไทยใน แฟนเพจ Facebook ได้เลยคนเป็นผีไปด่วนๆเลยทุกคนเฮียอะไรวะเนี่ย ย้ายไปค่ะเพจคนเป็นผีนะ เพจคนเป็นผี คนเป็นผีทุกคน พิมพ์ภาษาไทยออกไปเลยคนเป็นผีเดี๋ยวขึ้นอะไรละ คนเป็นผีทุกคน 3,600 ท่านไปเพจคนเป็นผีนะคะเดี๋ยวย้ายเพจแล้วตอนนี้แนทอาการไม่ดีนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แล้วกูล่ะ อุ๊ยอะไรกัด เพจคนเป็นผีค่ะทุกคนอันนี้แป๊บคนเป็นผีนะทุกคนไปเลยด่วนๆเลยย้ายไปค่ะย้ายไปค่ะ ใช่ใช่ในแอปฟ้านะแอปฟ้านะคะแอปฟ้า ดีกำลังเปิดไลฟ์นะ โหตัวเปียกหมดเลยอะ ในแอปฟ้าทุกคนในแอปฟ้านะคะในแอปฟ้านะ อุ้ย เสียงอะไรวะ อ่ะเปิดไลฟ์แล้วไปเลยนะคะนี่ขึ้นไลฟ์แล้วนะคะขึ้นไลฟ์แล้ว คนเป็นผีพิมพ์ภาษาไทยเลยย้ายไปนะคะเกือบ 4,000 ท่านย้ายไปนะคะย้ายไปย้ายไป ในแอปฟ้าค่ะในแอปฟ้าใช่800,000หรือ 900,000นี่แหละจำไม่ได้ นี่เพจจริงนะคะจะขึ้นไลฟ์สดอยู่นะ ค้นหาไม่เจอพิมพ์ภาษาไทยคนเป็นผีค่ะ ไม่ใช่ในตอนะในบ้านฟ้านะคะหรือเฟซนั่นแหละไป ย้ายไปย้ายไปนะคะย้ายไปด่วนเลย ย้ายไปย้ายไปใช่ค่ะแอปฟ้าค่ะแอปฟ้าแอปอะไร เฟซค่ะเฟซกระบุ๊กเฟซกระบุ๊กเฟซกระบุ๊กนะมันพูดเต็มไม่ได้เฟซกระบุ๊กเฟซกระบุ๊ก ย้ายไปนะคะแอปฟ้าไปเลยด่วนๆเลยไปแล้วเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะคะลงไลฟ์แล้วไป